สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับ กับบรรยากาศบ่ายๆนะครับผมตอนนี้ก็ มาแล้วมาแล้วครับ โอ้ย คุณ สวัสดีครับ
เขาอะนะ
<laughs> ของฝาก อาจารย์ยังผู้ใดเอาเบียร์มาฝากนี่
จักอันบ่ได้จักกันซื้อเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาเบียร์มาให้สองลังจะได้จังสิกิน
เออ
จักสิเล่น
เบิดเบียร์
แม่นเบียร์อีหลีบ่เบิ่งดู
กีตาร์ได้บ่บุ
มันบ่แม่นเบียร์
ไปแก้แล้ว
แก้แล้วบ่เอ้ยหยังนี่น้ำน้ำตาลสด
แก้แล้ว น้ำตาลสดเพิ่นน้ำบดน้ำอ้อยน้ำตาลสดแซ่บยังเอาใส่น้ำเอาเอาใส่น้ำแข็งแซ่บหอมหินๆตัว
นำมาฝากโอ้ขอบคุณหลายๆพู้น กินมื้อนี้เป็นเบาหวานมื้อนี้ <laughs> อันนี้หยังนี่
แซ่บหอมดี
อันนี้หยังนี่
ขนม
หม้อแกง
ขนมหม้อแกง
อันนี้แหละแซ่บ
เป็นข้าวบูบัดนี้ ทำมาคุยกันไป
นี่เด้
นี่อันนี้มันบอก
จังหวะแม่นบ่
นี่ครับ ของบำรุงของการใช้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
นี่แต่ว่าอันนี้ไปกินเรื่อง
เป็นจั่งใดคือกินหมดมื้อแท้น้ำ
ขึ้นที่สามแหม่ลงบาลงบาได้ยังไง
ฮะ
มันกองหนึ่งเอาผู้เดียวเลยแหม่
ระวังเมาเด้อกินหลาย
สิเทถิ่ม
พู้น
บัวโหลด
บ่อยู่นี่บ่มีเบิ่ง
เทิงไอ
มันเป็นกลุ่มมาด้วยนั่น
หมดเป็นกลุ่ม
อ๋อ
ผู้เดียวหมดขวดหนึ่งแล้วแหม
เมานะแม่คนได้เล่นแท้นะแม่กีตาร์เนาะ
อืม
พู้นเทิงกินเทิงไอ
ไพ่ไพ่กีตาร์ขึ้นฮ้านบ่ได้เด้
อ๋อ
เพื่อน
อันนี้ซอกินแกเกี้ยงกับอัน อัน
ข้าวบู
แก๊งชาบูกำลังรวมตัวกันครับ แก๊งนี้รวมตัวยามใดให้เกลี้ยงยามนั้นครับ
ซอกแกงซอกแกงร่วมกันนี่
ขึ้นปลาสอง
เออ
เกี่ยงกัน
ตัวทอค่ะเข้าเมดซ้ำแม่ปลาแม่
เมื่อคืนนี้ว่าสิกินมันหนาว หนาวแรงก็เลยขึ้นรถนอนเลย
ปลาสองตัวตัวละซ้ำลังเบียร์นี่แหละเบิดยังแต่หางกีดี กับ
อือ พู้น
ตัวตาตัวตาตัวตาบัดเดี๋ยวเหลือแต่กลางในแต่หางทีเดียว นี่
พู้น
มาพูดแต่
อันนี้ก็บ่มีหยังน่ะอุ้มแต่ของกินล่ะทางนั้นก็ดาย
เบียร์มาให้สองลังแล้วจะกินเบิดแต่ว่ากิน
อันเดียวบักสมโอมาฝาก
โอ้ย
เปรี้ยวออก
อยากกินหยังก็เลือกเอาเลือกเอา อันนี้แซ่บแซ่บ
น้ำตาลสดใส่น้ำ
เบียร์
อิหยังอีกนั่น
ไม่อย่างไรอาหารทิ้งตูบ่
โอ้โหกันนะ
ปูสารน้องนี่ก็ได้
ยังว่าให้ยีนาไปว่าอีหยัง
เอาปูปูปู
ปูสารน้ำกันปูดานถึงนี่
ปูนั่งนำกันนี่
มาหาที่หน้าอยู่น้ำอัน
อ่อนภูเขานั่น
เออที่มันเรียนหลายๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวผมแบ่งอันนี้ไปให้พ่อแหลมกัน
จ้าจ้า
เอาเอาเอา พอแหลมอยู่รถนั่นล่ะ
ครับผม อันนี้คือเอิ้นไว้ยังก่อนเนี่ย บักซีดาโบราณมาท่านเขาว่า
โอ้ยบักสีดาหยัง
บ่บ่บ่แดงบ่แดง
โอ้ มัก
สีดาบานสีดาน้อย
มักสีดาสิเจียกินดีๆนั่นบ่
ครับ
ยายเภาอิหยังคะคือเป็นตากินแท้
ทอดหมู
เดี๋ยวนี้ไปฝากพ่อแหลมกัน
อย่าเอามานั่น
บ่
เอาเลยนะ
ทอดยังก่อน
ทอดหมู นี่
เอาซีมซีมจะตายซีมนะ
เบื่อหวานเบื่อหวาน
ซิแม่อาจารย์ตายซิแม่
เบียร์ไหม
เบื่อหวาน
จองล่างหมดนี่มันจะกินเมิด
น้ำตาลสด
น้ำตาลสด
เอ้ย
เทั้งเครื่องเป่าเทั้งมือกีตาร์เมา
เอาเดี๋ยวนะอาจารย์
ให้ว่าเดี๋ยวให้มาตะวันบอก
เอาใส่ก่อนนะ
อ้าวหมอลำก็เมาบัด
น้ำไปเลยบัดนี้
รับดีดี
เย็นดีจ้ะ เขาข่อยกับฮอนตะมันนี้ เคยเคยไปเก็บเต็ม
อันนั้นเป็นตาแสบพวกลูกก๋วยเตี๋ยว
จะมาสั่นอยู่นี้อยากไล่ที่ของเดี๋ยวมันว่าจะเปิดหน้าออกปักโคตรรอเลย
เอาพี่ลีเดี๋ยว
อือขอเลยกินสองถ้วย
กินจักถั่วเกาะ
เพราะเขารอ
คือบ่เอิดเลย
นี่นี่อันสั่นเป่งเป่งนี้เนี่ยนะกูอยากไล่สนุก
แต่ว่ากันบ่มีถัง
เฮ้ยเจ้าเจ้าเบา
เดี๋ยวก็เมิดมื้อแรง
ถามซื่อๆก็หมายที่ถาม
ไอ้ลำเผาข่อยขอสามนาทีอีสาม
เอิดมัน มันอยู่ไสสิไปเอิดมันเดี๋ยวนี้
อยู่เต็นหมอลำ
ติด
ไป เดี๋ยวไปตามหลานนางสามก่อน เดี๋ยวไปตามหลานนางสามก่อนเดี๋ยวก็บรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ เร็วๆ มาเบิ่งบรรยากาศ มีคนเรียกร้อง ไป เอาของกินปลุกลุกไปนำ
เนี่ยเขายังมาอิ่มแล้ว
ป๊าดบรรยากาศหลังเวทีนะครับ
หลังที่
ฮะ
ห่างไปที่หลังที่คุณครับ
โอ้หลังเวทีเหรออ่าฮะ อิหยังนี่ มาพี่น้องตำบักม่วง ไปเอาน้ำนี่มากิน
อืม โอเค
น้ำอ้อย น้ำตาลสด เขาซื้อมาสองลัง ยังก่อนโย
เอาป่ะนี่
อืม บรรยากาศครับ คิดไว้นะ ตอนเย็นจะมาจ่าย ไม่ได้จ่ายนานแล้วมันจะถึงห้าหกพันไม่มีเงินจ่ายนะ
โอ้ยไม่ได้ถึงพันเลยค่ะไม่ได้ถึงเรื่องพันเลย
<laughs> แม่กินอะไรอ่ะ
แม่กินโค้ก
เอาโค้กให้แก
โค้กแก้ว
เอาให้แก
ไปหาลุงตู่บ้างนะครับ กินอะไรลุงตู่
กินลุงตู่กินอะไรลุงตู่
ลุงตู่กิน รีเจนซี่ครับ <laughs> สวัสดีพี่กันชัย
ถือกยาอันดีเขาเปลี่ยนเศร้าเลย
หน้าใสจังเลย
ใส่ไปไกลๆ
ใช่อะไรท่า
<laughs> เพิ่งหาย ครับพี่น้อง เอาเลย อ้อมกว้างครับมื้อนี้พูดอุ้ย กว้างคักกว้างแน่ กว้างคักกว้างแน่ เอาเน่าไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย
กินข้าวข้างไว้เหรอ
จักนิ้วอ่ะ
สาม
<laughs> สามถามจังไหนนิ้วเดียว
อ่าสี่หนากันแล้ว
สี่ อย่านะ
เอออย่านะ
อย่านะ เสียสัวเลย
ห้ามสู่สามนิ้วนะ
ใช่
ตั้งแต่
พ่อพ่อแม่ดูมาแล้ว
ตั้งแต่กินอัน กินอันน้ำยาล้าง
ตรงน้ำ
ซักผ้านี่
ยังก่อนไปยังก่อน
ตั้งแต่กินน้ำยาซักผ้านี่ใครแน่เนาะ
ไม่จะเลยก่อน
อืม
อ่าพี่กันชัยกินนี้สิพี่กันชัยกินนี้อร่อยมาก
เพิ่นเอาอัน เอียงก่อน
อะไร
มันอยู่ในมือ
หมักสมผง
หื
กินอันนี้อร่อยมาก
โอ้
หมักสมยังก็เป็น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 ผงเพิ่นว่าเป็น
เป็น
วิตามินซีแท้เป็นสมวิตามินที่มาจากเยอรมันพุ่นน่ะ
ส้มวิตามินซี จากนิวยอร์ก
มันจะดูปัญหา อัน ผงซักผ้าหมูน้ำแม่มันใสเนาะ
น้ำใสๆ
ใส่เอาให้ใส่ขวดน้อยไว้ไปหาขวดน้ำ
น้ำยาตั้งแห่งเดือน
แม่นน้ำยาซักผ้าอันอันตาน่ะมันหอบ่ดึกบ่บ่ถือกินนี่แล้วให้นะให้ใส่ขวดน้ำมูน้อยขวดน้ำมูจังนี้แหละ
อ่า
บัดนี้โอ้ยพอดีพอดีแต่กันใส่เสร็จดอกเพิ่นว่าเอาน้ำผสมใส่เป็นแก้วเป็นขวดพอดีเออพอดีมีขวดนึงพอดีแต่น่ะไปช่องมึงนี่กัน เทลงมันก็บ่ลงแล้วมันก็นอนอยู่ของมัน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 ละลาย
ใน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 คลิปเนาะเขาเอากระตาไปหอยอยู่เทิงต้นบักตาล
ก็บ่สังเกตดอก
เขาก็บอก
เทจักสามฝากูยังเสียเสียขย่าซะดอก
หอยโคโลนโคโลน
เทใส่สามสี่ฝา มีตัวนี้ก็นั่งมันกันอยู่นี่นี่มานั่งมันกันเทลงมันก็บ่ขี้ไหลแต่เกาเทลงน้ำมันสิยาวบ่ล่ะ
อืม
เป็นเว้าแล้วเด้อ
สั่นแต่ละสั่นไงก็บ่ไป
เป็นเว้าแล้ว
สน
เว้าดู๋เดะ
มานี่เลยเอาเทออกมามันว่าสิกินไปตัวนี้
สัญญาคนตีกันมื้อนี้ล่ะ
แล้วบาท
มันคือบ่แม่นอัน
เออ
น้ำยาบ่แม่นแฟบบ่แม่นยาปรับผ้านุ่มติบ่นะว่าสิเคยออกว่าว่าสิกินหัวกว่ากันมาได้ก็ไปกินไปเย็ดซะหม้ออื่นไข่มันนี่ว่าสิเทลงไปว่าสิกินนี่ไข่มันซ่าบ่มีหมู่นี่อยู่กินวะ
อา
เออเขาเอาอั่นไปหอยไว้นำอั่นอิหยังเขาตัดปั๊บตัดมันสิน้ำย่อยปกๆ
ผู้เดียว บ่อยากมันบ่ถึงกินไม่ดังก็เป็นตันๆไหม เฮ้ยบ่ถือก
น้ำยาซักผ้ากินแห้งกระดอก
เอา เอาผงผงสุผงผงน้ำส้มไปเทเส้นน้ำยาซักแห้งแม่ลูกเตี๋ย
เออ
เราให้ใส่ขวดน้ำไว้ เพิ่นว่าเอาต้องหาน้ำมาเด้อปั๊บ
มาซักสองเที่ย
แม่นประมาณขวดหนึงหรือแก้วหนึงบ่ได้เทลงก็ยังบ่สังเกตเด้มันคือบ่แล่นกับกับบ่ว่าเด้มันมานอนอยู่นี่มันแขนเนาะ
อันนี้อิหยังน้อนี่ ป๊าด หมก
น้ำยามันแขวกูแล้วให้เต็มไปขวดเราเทลงมันก็ค้างอยู่มึงเด้อปัจจุบันกูจึงสิสั่นว่าซั่นเนาะ
แซ่บ
สั่นไหนมันก็บ่ลงแล้วเนาะสั่นมันก็แล่นลงมาอยู่เป็นสีสมๆจิ้วลงมาตัวดากพี่
บัก ฟังพ่อใหญ่หวังเลาเว้า
เอ้า คือเป็นไอ้สั่นไปตัวนี้วะคือบ่แม่นบ่แม่นน้ำยาปรับผ้านุ่มสิบ่นะ
มันบ่แม่นอั่นฟิล์มแตกหน้าจอในแตก
ได้บ่ได้บอก มันบ่จังมาโดดมาหัวควนกันนี่บัดนี้แม่โอ้ผีเป่าเอ้ยว่าแต่เนาะ
โพดโพเนาะ
สองเที่ยแล้วมันแตก
ปานนั้นยังมาว่าเฮาเสยอยู่แหมเจ้าของทำ
แต่อันนี้ล่ะถ่าย
บ่ยอมรับในเจ้าของ
เอา ก็ซักได้อีนี่ล่ะ
ดึกทิมแล้ว
เอ้ยซักได้ได้อล่ะ
บ่
แต่แต่มันถือคาบอีหยังเขาก็ยังซักกันมันหล่อนเนาะมันบ่เป็นหยังได้อล่ะ
บ่แม่นอยู่ นี่จะดูกวดเต็มเต็มบ่รอซักได้เป็นสิบเที่ย
ซื้อใหม่ซะปลุกลูกไสมาเบิ่งแหน่
โอ้ย
ดึกทิมแล้ว
มึงแน่
ซื้อใหม่ซื้อใหม่ก็เจ้าขาย
ซื้อใหม่ ซื้อใหม่
ซื้อใหม่จั่งใดถ่ายวิดีโออยู่
วันนี้ว่าสิให้ไว้จักหาก
เอ้า ก็เอารุ่นใหม่ตั่วเนาะ เอารุ่นแบบใสใสคือแนวนี้ ชัดเจน
อันนี้อิหยังเกาะนี่
ฮะ
อันนี้อิหยังเกาะ
iPhone
อันตายกับฝัง
iPhone
สิบเอ็ด
ถ้าเพิ่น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  ว่าสิเพิ่นเพิ่นเพิ่น
Pro Max
จักบาทบัดนี้
ว่าสิแม่พ่อบัดนี้
ตอนข้อยซื้อนี่สี่หมื่น
ตายกับฝังตอนหลังก็ยังก็เลี้ยงไปนะเพิ่นว่า
โอ๊ย
สี่หมื่นหกพันเก้า
ส่ำงัวข้อยตัวอยู่เรือนเลย
นั่นนั่นตัว
<chuckles>
ซื้องัวมาเลี้ยงดีกว่า
คือบอกคักบอกแน่แต่ว่าเมียแม่
บ่
ยากอีหยัง
เอ้า มันได้ทุนคืนแล้วเดะนี่
แม่นแหล้วเจ้าเนาะ
ตายกับฝังยังก็เลี้ยงพะนะ
อ้าว
อั่นคนอั่นคนติดตามข้อยสี่หมื่นห้าหมื่นข้อยสิซื้ออยู่
คือบอกคักแต่ว่า
ตายแล้วสิเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะก็เหม็นนั่นตัว
แม่นบ่เออ เดี๋ยวมันก็ติดตาม อ้าว ขอบคุณของฝากของต้อนครับมื้อนี้ครับ
ผู้ใดสิมาจงไว้คันตาย
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับผม
โอ้ยบ่แล้วว่าพอไปแล้ว อ้าว